ลายคนถามบุ๋มเข้ามาเยอะมากนะคะว่าบุ๋มทำยังไงถึงลดน้ำหนักได้เยอะจังเลยนะคะ ทั้งที่แต่ก่อนเนี่ยตัวใหญ่มากคือมามากๆเลยนะคะ บุ๋มก็ถือว่าตอนเนี้ยบุ๋มก็เป็นคนอวบนะคะ ไม่ใช่คนผอมค่ะ แต่บุ๋มก็ชอบหุ่นตัวเองที่เป็นแบบนี้นะคะ บุ๋มลดน้ำหนักมาได้มากกว่า ยี่สิบ กิโลค่ะ แต่ก่อนบุ๋มหลุดไปเยอะมากเลยนะคะ อ้วนมากแต่พอเราอายุเพิ่มมากขึ้นน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น โรคต่างๆก็ตามมาบุ๋มเองก็หาวิธีทำและเยอะแยะมากมายหลายวิธี ไม่ว่าจะทั้งกินทั้งทานทั้งไปเข้าคอร์สคลินิกลดน้ำหนักต่างๆเนี่ยนะคะ สุดท้ายมาเจอตัวนี้ค่ะไฟทินี่ ทริปเปิล เอส ที่มาออกรายการของบุ๋มเมื่อ สี่ ปี ห้า ปีก่อน คือเขาว่าบอกบุ๋มนะว่า มันน่าสนใจบุ๋มเองก็สนใจตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เลยนะคะ ไฟทินี่ ทริปเปิล เอส ตัวนี้ช่วยบุ๋มเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะ ก่อนที่บุ๋มจะกินบุ๋มเองก็ต้องศึกษาก่อนนะคะ ตัวนี้ค่ะเขาเป็นการเร่งการเผาผลาญนะคะ บล็อกแป้ง บล็อกน้ำตาล สาเหตุของการเกิดไขมันไก่แล้วก็ดึงไขมันเก่าออกมาใช้ แนะนำเลยค่ะ ตัวนี้ปลอดภัยหาย
สอบถามสั่งซื้อสินค้า คุณลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้ แล้วทักไลน์มาสั่งซื้อได้เลยจ้า ส่งฟรีทั่วไทยจ้า ถ้าลูกค้าอยู่ต่างประเทศ จัดส่งได้จ้า มีค่าจัดส่งตามระยะทาง ขอบพระคุณมากๆจ้า